สิ่งที่ผู้หญิงต้องการจากแฟนที่รักแล้วเธอจะรักคุณคนเดียว ข้อหนึ่ง พูดในสิ่งที่ควรพูดผู้หญิงนะคะ อยากให้ผู้ชายเนี่ยพูดความในใจบอกคิดถึงก็บอกคิดถึง บอกรักก็บอกรัก ไม่ใช่แบบรักแล้วคิดถึงแล้วก็แบบหมกเม็ดไม่พูดไม่จ้านู่นนี่นั่น ผู้หญิงเขาไม่รู้นะคะว่าคุณรู้สึกยังไงอยู่ หรือเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกมีปัญหา ก็ควรที่จะพูดกับเธอตรงๆนะคะ พูดในสิ่งที่คุณพูดอีกอย่างนึงก็คือต้องพูดในสิ่งที่ดีนะคะ พูดในสิ่งที่ให้กำลังใจกัน พูดในสิ่งที่ดีที่ชโลมใจกันนะคะ ไม่ใช่แบบอยากพูดอะไรก็พูด อยากด่าอะไรก็ด่า อยากจะแบบตะคอกแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยล้มเหลวนะคะ ดังนั้นแล้วผู้หญิงขอแค่อย่างเดียว อยากให้ผู้ชายพูดความจริง พูดความในใจนั่นเอง ข้อสอง รับฟังเวลาที่เธอมีปัญหานะคะ ผู้หญิงเวลาที่มีปัญหาคนแรกที่เธอนึกถึงก็คือคนรักของเธอนั่นเอง อยากให้แฟนเนี่ยแบบรับฟังเธอว่าเออเธอมีปัญหาอะไร คอยปลอบโยนเธอ พอแฟนปลอบโยน แฟนแบบว่าให้คำแนะนำนะคะ ผู้หญิงจะรู้สึกดีขึ้น และรู้สึกว่ายังมีคนสำคัญอยู่ข้างเธอไม่จากไปไหนดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าหากว่าหนุ่มๆเนี่ยมีแฟนแล้วก็ยังรักกันดีอยู่นะคะ เวลาที่แฟนเล่าเรื่องปัญหาเรื่องความเศร้าความทุกข์ คุณก็ควรรับฟังเธอแล้วก็ให้คำแนะนำเธอนะคะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้ผู้หญิงรักคุณคนเดียวไม่มองผู้ชายอื่นแน่นอนค่ะ ข้อสาม ใส่ใจกันบ้าง ข้อนี้สำคัญมากนะคะ การเอาใจใส่ การแคร์ การให้ค่าแฟนเนี่ยทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าคุณยังรักเธออยู่เสมอนะคะ การเอาใจใส่หมายความว่าโทรถามเธอว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง เธอสบายดีไหม กินข้าวหรือยัง เอาใจใส่ดูแลนะคะ ไปเจอเธอบ้าง พาเธอไปทานข้าว พาเธอไปเดินเล่นอะไรแบบนี้ การดูแลเอาใจใส่เป็นการเติมความรักให้แก่กันและกันทุกๆวันนะคะ ดังนั้นหมั่นเติมความรักด้วยการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน หนุ่มๆหลายๆคนอาจจะติดเพื่อนใช่ไหมคะ คุณจำไว้เสมอนะคะว่าเพื่อนก็เป็นแค่เพื่อน แต่คนที่จะช่วยคุณเวลาที่คุณลำบาก คนที่อยู่ข้างๆคุณ ก็คือคนรักของคุณนั่นเอง ดังนั้นอย่าลืมที่จะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่แฟนค่ะ ข้อสี่ ต้องเป็นแมน ต้องรักแฟนคนเดียว ผู้หญิงถ้าหากว่าเธอมีผู้ชายที่ซื่อสัตย์กับเธอแล้วนะคะ เธอไม่มองผู้ชายอื่นแน่นอนนะคะ เพราะครูนุชเป็นผู้หญิง ครูนุชเข้าใจหัวอกความเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่ดีนะคะ ซึ่งเมื่อเจอคนที่เอ่อเป็นแมนรักเธอคนเดียวแล้วเนี่ย ต่อให้มีหนุ่มที่หน้าตาดี ฐานะดี หน้าที่การงานดีมาจีบ แต่เธอก็จะไม่ไม่นอกใจแฟนแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือ สี่ ข้อนะคะ ที่จะทำให้แฟนสาวของคุณเนี่ยไม่มองผู้ชายอื่น แล้วก็รักคุณคนเดียวค่ะ ถ้าใครสนใจปรึกษาปัญหาส่วนตัวกับครูนุชนะคะ เป็นการปรึกษาผ่านทางแชท ผ่านทางวิดีโอคอลนะคะ ก็แอดไลน์แอดไปสอบถามรายละเอียดได้ที่ แอทครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย ค่ะ